สวัสดีครับ ผมโปรเนต Panuwat BULSOMBATH นะครับ2วันทำสกอร์มา 8 อันเดอร์พาร์ครับ ก็2วันที่ผ่านมาก็เป็นที่น่าพอใจครับ เพราะว่าเสิร์ฟค่อนข้างอยู่ไม่มีปัญหากับลูกทีช็อตครับแล้วก็ตีอยู่ ก็ตีได้ระยะที่ดีครับทำให้ทำแต้มได้ง่าย แล้วก็แต้มส่วนมากจะได้จากพาร์ 5ครับ วันนี้ออกสตาร์ทก็มีสะดุดบ้างครับ ก็คือไปพลาดง่ายๆ ตี wedge ไม่ on แล้วก็โบกี้ แล้วก็จุด peak ก็คือหลุม10ครับ ตีแล้วก็ได้อีเกิลทำให้กลับมาอยู่โฟกัสในเกม แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ วางแผนว่าทีช็อตให้อยู่ครับ แล้วก็เน้นพาร์ 5เหมือนเดิม เพราะว่าจะทำแต้มได้ง่าย แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งที่ดีมีโอกาสพัตต์ลงก็ หวังว่าจะได้แชมป์